สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับผมนะมาพูดถึงประเด็นอะไรนะ ประเด็น เอ่อเกี่ยวกับ เรื่องของ ตูเยสนะครับตูเยสนะครับที่ย้ายนะครับย้ายมาอยู่ทีมอะไรนะ อยู่ทีม ทีม บีจี ปทุม ยูไนเต็ดเนาะ บีจี ปทุม ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับผมณตอนนี้ก็เสริมแกร่งแผงหลังนะฮะว่า วิเคราะห์ว่า อะไรนะ สามประสานของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอ่ะจะสามารถเจาะผ่านอะไรนะ ผ่านอันเดรส ตูเยสได้หรือไม่นะฮะท่านผู้ชมครับ มาวิเคราะห์กันนะมาวิเคราะห์กันนะครับผมว่าเป็นอย่างไรอะไรยังไงท่านผู้ชมก็สามารถวิเคราะห์นานาทัศนะได้นะอืมอันนี้เรามาเจาะประเด็นเรื่องนี้นะอันนี้ประเด็นผมก็ไปอ่านในมติชนนะบอกว่าศิวรักษ์นะก็อยากรู้นะครับว่าศุภชัยสุภโชคศุภณัฏฐ์จะผ่านด่าน หินตูเยสได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมมาคอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ความเห็นนะแล้วก็มาอ่านในเนื้อข่าวกันหน่อยนะว่าศิวรักษ์มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับผมอ่ะก็มติชนก็ได้เผยว่าศิวรักษ์อยากรู้ ศุภชัยสุภโชคศุภณัฏฐ์จะผ่านด่านหินตูเยสได้หรือไม่แชมป์ ศิวรักษ์เทศสูงเนินผู้รักษาประตูทีมชาติไทยกัปตันทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยอมรับว่าการที่กระต่ายแก้ว บีจี ปทุมยูไนเต็ดได้ตัวอันเดรส ตูเยส กองหลังทีมชาว เวเนซุเอลานะครับผมได้ร่วมได้ไปร่วมทัพ ถือเป็นการเติมเสริมความแกร่งนะครับได้อย่างดีหวังได้กลับมาลงสนามเจอกันในฐานะคู่แข่งศิวรักษ์เทศสูงเนิน กล่าวว่านะครับการที่ช่วงนี้นะครับเห็นข่าวว่าสโมสรร่วมลีกนะครับมีการซื้อขายนักเตะนะครับผมใหม่เข้าทีมเสริมทีมแล้วทำให้เรารู้สึกดีขึ้นเพราะจะได้มีหลายทีมก้าวขึ้นมาเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ ที่สำคัญคือเป็นทีมอ่าที่สำคัญเป็นกำไรของคนดูนะฮะแฟนบอลที่จะ แฟนอ่าแฟนบอลที่จะได้เห็นการแข่งขันที่มีคุณภาพมากขึ้นเกมฟุตบอลสนุกตื่นเต้นสูสีมากขึ้นตอนนี้หลายทีมมีโอกาสที่จะก้าวไปสู่ตำแหน่งแชมป์ไม่ว่าจะเป็นการท่าเรือ เอฟ ซี บีจี ปทุม ยูไนเต็ด ทรูแบงคอก ยูไนเต็ด รวมถึงราชบุรี เอฟ ซี และสมุทรปราการซิตี้ทำให้การ เป็นแชมป์ของบุรีรัมย์โอ้อันนี้มองข้ามเชียงรายเลยเนาะ <laughs> นะฮะการเป็นแชมป์ของบุรีรัมย์ยากขึ้นมากกว่าที่ผ่านมา ส่วนการที่เราตามหลังทีมนำอยู่สี่แต้มกับจำนวน นัดที่เหลือในเลกแรกอีกเพียงสิบเอ็ดนัดเพื่อโอกาสในการคว้าโควต้าไปเล่น เอ เอฟ ซี Champions League มองว่าเป็นความท้าทายของนักเตะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนเราจะต้องทำให้ได้ กับการยึดโควต้า นั้นมาเป็น มาเป็นของเราเพราะเราเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วถ้าจำไม่ผิดน่าจะราวๆ สามถึงสี่ ปีที่แล้วครึ่งฤดูกาลแรกประมาณ หกถึงเจ็ด นัดเราอยู่ประมาณอันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางคะแนนแต่สุดท้ายเราก็เร่งตัวจนกลับมาคว้าแชมป์ลีกได้ในที่สุด ศิวรักษ์กล่าวต่ออีกว่าส่วนการย้ายของอันเดรส ตูเญซแม้ว่าเราจะสนิทกันมากตอนเล่นที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด แต่ยอมรับว่าไม่ทราบมาก่อนว่าสุดท้ายตูเยสจะย้ายไปเล่นให้กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดแต่ผมรู้สึกยินดีกับตูเยสที่ยังได้เล่น ที่เมืองไทยต่อไปเพราะตูเยสชอบเมืองไทยมากรวมถึงครอบครัวของเขาด้วยจากการได้ใช้ชีวิตร่วมกันได้ เล่นฟุตบอลด้วยการทำให้เห็นว่าตูเยสมีความเป็นผู้นำสูงมากเป็นคนที่คอย control เกมสั่งการเพื่อนร่วมทีมได้อย่างดี เรื่องประสบการณ์ของตูเยสนั้นเยอะมากผ่านการเล่นในระดับลาลิก้าและสเปน ต้องเจอกับผู้เล่นแนวรุกระดับโลกมากมายประสบการณ์เหล่านี้เป็นสิ่งที่ช่วยให้ บี จี ปทุมยูไนเต็ดได้ประโยชน์อย่างมากส่วนเรื่องสภาพร่างกายนั้นไม่น่ามีปัญหาแม้ว่าอายุค่อนข้างเยอะแล้ว สามสิบสาม ปี เพราะตูเยสเป็นคนที่มีระเบียบวินัยสูงดูแลร่างกายของตัวเองอย่างดีเขาฟิตเข้าฟิตเนสทุกวันอยู่แล้วตามโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกที่จะกลับมา ที่จะกลับมาเตะอีกครั้งในเดือนกันยายนซึ่งบุรีรัมย์จะพบกับ บี จี ปทุมนะโอ้โหมันกันเลยทีเดียวนะ พอดีตั้งแต่ ตั้งแต่นัดแรกผมเองอยากรู้เหมือนกันว่าแนวรุก ของบุรีรัมย์ไม่ว่าจะเป็นศุภชัย ใจเด็ด สุภโชค สารชาติและศุภณัฏฐ์ เหมือนตา จะสามารถผ่านเกมรับนะครับอ ของอันเดรส ตูเยสได้หรือไม่นะครับผมเนื่องจาก พวกเราอยู่ด้วยกันมานานและรู้ว่าแต่ละคนเล่นแบบไหนสไตล์การหลอกล่อเป็นอย่างไรดังนั้นคงเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก กับการที่จะได้เจอกับตูเยสในฐานะคู่แข่งเป็นครั้งแรกถือว่าเป็นเกมที่น่าติดตามอย่างมาก จึง อยากให้ฟุตบอลลีกของไทยนะฮะ กลับมาเตะ ที่สนามให้ได้โดยเร็ววันนะฮะอันนี้ก็เป็นคำกล่าว ให้สัมภาษณ์ของศิวรักษ์เทศสูงเนินนะ ก็ถ้าถ้าความเห็นคอมเมนต์นะถ้าเป็นอ่ะถ้าเป็นคอมเมนต์ผมนะ คอมเมนต์ผมนะก็มองว่าด้วยอายุอานามของ อันเดรส ตูเยสนะครับผมสามสิบสามปีอ่ะ ผมมองว่าลูกประสบการณ์เขาอาจจะมีนะครับผม ถ้า บุรีรัมย์ยูไนเต็ด เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีนะ ผมมองว่าเล่นภาคพื้นดินมากขึ้น การสามประสานอาจจะใช้แม่งใช้แบบว่า สุภชัยสุภโชค ศุภณัฏฐ์เล่นสามประสานเลยนะเล่นสามประสานแนวรุกเลยนะเอาสุภโชคเอ้ยสุภ สุภชัยเป็นหน้าเป้านะ แล้วสุภโชคเลื้อยทางฝั่ง เลื้อยทางฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาวะ ถนัดซ้ายหรือถนัดขวาวะสุภโชค เล่นทั้งฝั่งขวาก็ได้นะที่เล่นซ้ายเล่นขวาก็ได้นะอืมก็ อาจจะให้ศุภณัฏฐ์เล่นฝั่งฝั่งขวา รุกฝั่งขวาแล้วก็สุภ สุภโชคเล่นฝั่งซ้ายนะถ้าเปลี่ยนรูเปลี่ยนรูปแบบการเล่นแบบว่าเล่นหน้าเล่นหน้าสามเลยนะหรือว่าอาจจะเล่น เอ่อเล่นหน้าเป้าตัวเดียวแต่มีปีกปีกสองข้างอะไรอย่างเงี้ยใช้ความเร็วใช้ความเร็วของปีก ในการทะลุทะลวงนะครับเล่นบอล cut back เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยไม่เล่นลูกกลางอากาศนะผมเชื่อว่า ตูเยสอาจจะโดนเผานะ <laughs> แม้แต่คาโตโซเองนะผมว่านะใช้ความเร็วของสุภโชค เอ่อสุภโชคสารชาติศุภณัฏฐ์ เหมือนตาในการทะลุทะลวงแล้วการเติมการเติม cut back เข้าไปเล่นอ่ะ ให้แล้วไปอะไรอย่างเงี้ย ผมมองว่าอาจจะเผา บี จี ได้นะ แต่ถ้าเล่นบอลกลางอากาศอ่ะอาจจะโดนโดนเนี้ยโดนคาโตโซถ้าเล่นคู่กับคู่เซนเตอร์นะถ้าถ้า บี จี แบบว่าเอาคู่เซนเตอร์ต่างชาติเลยนะ เอ่อเซนเตอร์ต่างชาติ เล่นลูกกลางอากาศอาจจะไม่ได้กินอาจจะไม่ได้กิน บี จี นะเพราะว่ามีตูเยสเนี่ยในการลูกทาง ชิงจังหวะมง จังหวะกลางอากาศอะไรเงี้ย อาจจะ ในส่วนของ ลูก set piece ลูกเตะมุมอะไรเงี้ยความน่ากลัวอาจจะโมเมนตัมเทไปทาง บี จี นะเพราะว่า ตูเยสเล่นลูกกลางอากาศได้ดีนะครับแต่ความเร็วความเชื่องช้าผมว่ามี มีสำหรับ บี จี นะต้องเล่นลูกเร็วอ่ะรีบ ลูกลูกจังหวะเดียวนะครับเราให้การเลี้ยงตัดในเลี้ยงกระชากของทั้งศุภณัฏฐ์เองทั้งเอ่อทั้งสุภโชคเองนะครับแล้วหน้าเป้าตัวพักบอลก็เป็นสุภชัยนะเออพักบอลพักบอลแล้วเติมฝั่งสองข้างนะแล้วก็ ชิ่งกันเติมสองข้างแล้วก็ให้สุภชัยเติมเข้าไปในหุบเข้าไปในแดนกลางอะไรเงี้ยศุภณัฏฐ์หุบเข้าไปแดนกลางแล้ว cut back เข้ามาแล้ว hot hot shot อะ hot shot เข้าไปนะผมว่าได้กินนะได้กินตูเยสแน่นอนเพราะว่าตูเยส มีความช้าอยู่นะมีความช้าแต่เล่นลูกกลางอากาศอาจจะโดนเก็บนะโดนเก็บลูกกลางอากาศอะไรเงี้ยโยนไปถ้าถ้าโบซิด้ามันยังดันทุลังโยใช้บอลแท็กติกโยนอีกนะก็คงไม่ได้กินนะนะก็คงไม่ได้กินแต่ถ้าเล่นลูกต่อบอลเข้าไปเคลื่อนที่เข้าไปอะไรเงี้ยผมว่าได้กินได้กิน บี จี แน่นอนนะถ้าถ้ามองด้วยด้วย ตัวผู้เล่น ตัวปัจจัยของแต่ละทีมนะแล้วก็ผมวิเคราะห์ตามนี้นะแล้วรูปแบบการเล่นนะครับผม ถ้าผ่านถ้าจะผ่านตูเยสผ่านแผงหลัง บี จี ได้อะต้องเล่นลูกภาคพื้นดิน ต่อบอล ตึ๊บตับตึ๊บตับอะไรเงี้ยเคลื่อน pass and move ไปนะครับลูก cut back นะครับลูก cut back นี่ได้กินแน่นอนนะลูกแทงทะลุช่องแล้วเติมขึ้นไปอ่ะแทงแทงเข้าพื้นที่ว่างอ่ะเออหรือว่าตักข้ามหัวไปพื้นที่ว่างแล้ววิ่งไป วิ่งไปเก็บอ่ะวิ่งไปเก็บบอลอ่ะผมว่าบุรีรัมย์อ่ะ ได้ได้ได้เผาแน่ได้เผาแผงหลังของ บี จี แน่นอนนะเออนะครับโอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ